เออ
มักเล่นนี่บ่
ใช่แล้ว
โอเค ถุงหนึ่ง
เลย
โอเค เดี๋ยวแม่เมื่อละ
เออขอบใจขอบใจ มืดเดี๋ยวได้มืดเดี๋ยวได้
โอเค แม่กะย่านผีคือกันสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคน เขาจะเฮ็ดหยังกัน เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
นอนขาไฟห้างอยู่จุดเดียว
บิว บิว เปลี่ยนเสื้อ แม่ว่าใส่มันยากชุดนี่ ไปใส่เสื้อกล้ามไป
ไปไปไป ไปไหม
ไปลูกไป
เสียนอนนี่ได้
โอเค
เสียจะนอนนอนนี่ได้
สบายดีก่อนสบายดีปะลุงก่อน เจ้าสิอาบน้ำบ่ ใครเฮ็ดส่งเจ้าเปียกเลย แกออกเสือนะไผฉีดน้ำใส่ก้นเจ้า ไม่
สบายดีว่าจะสู่จะก้นจะเศร้าเด้อ กรุณามีอ้วนมานั่งซอยนี่เด้อ
ฝึกน้องๆล้างเลยจ้า เดี๋ยวพี่จะนั่งดู
เอาชวนกินเดี๋ยวไปไปใช่ไหม เอาไปนั่งไปหัวคน
เจ็บแอวเจ็บแอว
มีเวลาทำการทำงานอยู่เด้อบริเวณว่านั่ง กินนอนกิน
พอกินก็นั่งกินนอนกินก็ ใจร้ายหัวฟาดพื้นได้
โอ้ยสิหิวไปชื่อเจ้าบ้างมันเจ้าเฮาสิร่างโซ่เลยเหรอเจ้า
อ่ะ กู้ภัย
ยืน
กู้ภัย
เอาไปไหม
กู้ภัย ของลูกค้าจ้ะ
มาเห็นเขาเจ้าตัวไหนเตียงเอาไป
ของลูกค้าอะไรเนาะ
ไปได้เหรออ่ะ เอาไปแต่พูดกัน แต่เราลองเพื่อนดีคนไปเช่า ยืมรถแล้ว
โอ้กำลังสิ ล้างบ้านล้าง ช่องฝนตกฝนสาดเมื่อคืนเนาะฝนตกแห้ง
นั่นจะมองนี่โกนเนาะหลังลงไป
โอเค เอาก็บอกอยู่มันมืน
เข้าร่มเพื่อนนึงได้แล้วนี่
ฮะ
เข้าร่มไผ่หัวคน
ไว้ ทำไมไม่ใส่เสื้อหนาวนั่นน่ะ
ป้า ซื้อยังแบบบอกไม่อ้วนนะซื้อยังจะซื้อนะลูกจะซื้อยังนะ บอกไม่อ้วนอะนะน้องเรียกจะบอกไม่อ้วนลูกจะซื้อยังนะ
ชื่อยังลูก หืม
เอ้า
บ่จักเลย ลืมเลย
จะบอกว่าอีกิว เอ้าถาม อีกิวกิว
ไม่สวยเลยอีกิว
มียังน่ะ อีกิวเฮาก็ยังเว่าอยู่เฮาซื้ออีกิวเฮาเปลี่ยนใหม่แล้ว
อืม
ใครบอกเจ้าน่ะลูกเปลี่ยนเองนี่แหละ
เดี๋ยว อาบกาไปให้มันแล้วโลดเจ้าน่ะ เดี๋ยวเป็นหวัดเนี่ยฮะ อากาศมันหนาวนะ คือบ่ใส่เสื้อจ้ะ ฮะ ทำไมไม่ใส่เสื้อ สเปก สเปก
รอ รอดิ คือมันอ้วนในชีวิตของเราลูก ร้อน
โห มาฉีดพี้นะลูก
พี่ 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 อย่า อย่า
นางอันนี้
ป้าโธ่
ใส่ส่งหนนา
บางแห้งแห้งสิ
โอ้ เปลี่ยนชุดจะดีกว่าแม่วะ
บิวบิวใส่ ปีดเถอะมึง
มื่นได้ลูก
เรียบร้อยเห็นนะ ปิดก่อนไหมลูก ปิดก่อนไหมลูก ปิดก่อน ปิดก่อน
อันนั้นมันผับ หอมยัง
กลิ่นทอดเนาะ
ไผทอด ไผทอด อ้า เลือด
แม่ขันเจ็บตีนอยู่เนาะ
เลือดแดงเป่งๆ กัดชักปะยัง โอ้ย ป้าพิง ป้าพิงเมือแล้วบ่มื้อนี้ คือบ่เห็น ล้างหน้าบ้าน เฮ้ย เตี้ยไปใส่ละ มีหยังนะ
ใส่เหรอลูก แป๊บนึง คนจะจ่ออันนั้นแล้วจ่อบ่ได้ ไปต่อให้ลูกไม่จับ
โอ้ ไปต่อได้แต่เลย ต่อเดี๋ยวมันก็เล่นเบิดมื้อนะ ระวังล้มได้ลูกเอ้ย มื่นแน่นะ โอ้ นั่นแล้ว หักไปหักมา
ไม่รู้ว่าต่อหายไป
โอ้ย แม่อ้วนต่อบ่เป็นแบบนี้ โนเลย ต้องประตูอย่างเดียว โอ้อะ ตู้อะ เฮ็ดหยังก็เป็นต่อตู้
หยังก็ตู้ ตู้สิ ตู้ตลอดบ่
เออ เคียนเจ้าหั่นแหละ เออ มัดแหละ มัดท้องมันแหละไว้ มื่นแล้วเห็น มื่นแล้วเฮ้ย โอ้ ไปเล่นมักตะลุตะลิได้
เจ้าเฮานะ เดี๋ยวบิ
โต๊ะปลาแดกบ่ โต๊ะปลาแดก
โต๊ะปลาแดก
โต๊ะปลาแดก ยังเฉยนะ สีชมพูนะ ดี ดีล้างให้กันแน่เพิ่นว่า อาบจะดีลูก อาบแล้วพอลูก บ่พอ พี่ช่างผู้เป็นงามอยู่ผู้ พี่ช่างนะ <laughs> อย่าให้ได้ตกโต๊ะนะ เฮ้ย มันมืดนะ
นะบิว ดินอยู่ลุ่มพุ้นลูก ตกหันบ่ได้ง่ายๆนะฮะ
เออ หัวแตก
นั่นโต๊ะปลาแดกกันเด้อ ฉันถูกโต๊ะปลาแดกกัน โต๊ะปลาแดกกับคักแน่นี่เฮ้ย เอาถูของหน้ามาถู
แล้วแต่
โต๊ะปลาแดกกับไม่ใช่ปืน
เออ สิเอาแอ้กับไผโต๊ะปลาแดก เอาเป็ดน้อยไปลอยไป
บ่ อย่า อย่า อย่าเลย ถู
เอาเป็ดน้อยลอยดีกว่า อาบจะดีแน่เจ้าน่ะ อาบ มันก็อยากอาบแหล้ว อยากเล่นน้ำนี่วะ ถ้าบ่มีน้ำมันก็มันเสียกอะ
เล่นน้ำกันเด้อ มันแห้งแรงกัน ใช่ไหม
ฮะ
เขาบอกว่าอย่าดิ้นน้ำกันเด้อ
ยังแล่นใช่ปะ
แล่นกันใช่
ได้ ขัดเข้าไป ได้เวลาทำงาน เวลานอนก็นอน
เวลากินก็กิน
เวลากินก็กิน
เฮ้ย ไม่ใช่
ฮ้อนเด้อ อันนี้ยังนี่เงิน
เอาแค่ไม่ใช่นี่บ่จักเลยจ้ะ
เออ นึกว่ากระเป๋าผ้าเขานะ
อันนี้มีหยังก็นี่ มีหยังของใครก็กรุบกรับกรุบกรับ
วิววิว ใครมาน่ะ บ่แม่นรถป้าพิมพ์ จักรถไผคันสีดำคือกัน แล้วแล้วไป ทางละพายติ โอ้
เออ สมมุติข้างนั้นแล้ว เลยเอาสายอันนั้นน่ะมามัดข้างนี้ มันจะบ่หลุด
อันเนี้ยมันฉีดใส่มันน่ะ มันเฮ็ดฉีดแล้วมันทางมัน
เตี้ย
เตี้ยเลย มันทางแค่เฮ็ดเปิดใส่ได้ เดี๋ยวตัวนั่งบิวได้ น้ำฉีดคักได้แล้วอะ บรรยากาศยามแลงๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน สบายดี ลูกเธออยู่ไหน <laughs> ลูกเธอหายไปไหน
หายแล้วจ้า เห็นแต่ตีนน้อยๆ
เห็นแต่ตีน ซ้ำมันอีหยังนะ เพิ่นนั่นเว้าตลกเว้านะ มันบ่มีเกิบ เอาเปลือกในตัวดิน <laughs> ตีนหน่อย เอ้ย อีหยังเนาะ เพิ่นว่า ฉันเลี้ยงเธอมาตั้งแต่ตีน ฝาตีนเท่าฝา อันหยัง ตีนเท่าฝาหอยเนาะ เออ แม่นแล้วเนาะ น้อย
ๆ ใครก็ฝา อันน่ะ กาบหอย
หอยกี้
แมลงภู่
หอยแมลงภู่ เออ หอยแมลงภู่ หาเลย แป้งแซงหาเลย กินดิ หลับบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่หลับแล้ว กินแล้ว
อ๋อ ยังกินอยู่
กินเฮ้ย สิได้กลางคืนเนาะ ค่อยสิไปนั่ง ไปนั่งหาห้องสัก ชอบข้างนั้นข้างนี้ เทื่อเฮาเผลอเด้
เอาหลายเทื่อหลายทีมันก็เนาะ สิหลับ
เทื่อข่อย 5 โมงเคิ่งนะ ข่อยจะเคิ่งมาอันเคิ่งที่นอนเฮาเด้ ข่อยนอนลุ่ม ว่าเตียงนอนเทิง เคิ่งที่นอนนั่น แล้วก็เอาอุ้มมาจังซี่แหละ ขาขัดสมาธิบัดนี้ น้องบิวก็นอนก้นก็ เอาแล้วเถิดว่าไข้ในหลังเฮานะ
อ้าว ปวดหลังแล้ว ปวดใดเจ็บใดเนาะ
เด้ หลับเลย พอแล้ว
นี่ อันนี้แหละเพิ่นว่า ไปไสก็ยากติเพิ่นบัดนี้ บ่ได้ไปเลย
นี่ตอนน้องบิวตี้คลอดออกมาบ่ได้ฮอดอันเดือนแค่บ่ฮอด 2 อาทิตย์จ้ะ ข่อยไปเห็นว่าไปกินหมูกระทง หมูกระทะข้างนอกเลย แล้วก็ไปขายของขายเครื่อง ขายห้องเพิ่นห้องเลย เครื่องเด็กน้อยเล่นนะ ห้องกิฟต์ช็อปบ่
เครื่องเด็กน้อยเล่น เป็นรถ เป็นนั่นเนาะ รถยนต์ รถยาง
แม่น พวกเด็กน้อยเล่น ไอ้พวกขายพวกกิ๊บพวกหยัง
อยู่แต่ในตู้ติ
อยู่แต่ในตู้น้องบิวนะ แต่น้อยๆ ใช่ไหมนะ บ่ได้ฮอดเดือนซ้ำนะ ไปทุกที่เลย อันนี้สิฮอดเดือนแล้วป้าลุงเอ้ย
วันที่ 19 ก็ฮอดเดือนแล้ว อีก 3 มื้อว่ะ
วันนี้ 17
17 อีกมื้อหนึ่ง 18 19 อีก 2 มื้อ อีก 2 มื้อ
มื้อนี้นอน บรรยากาศดี ฝนตก บ่อาบน้ำให้มื้อนี้ ยังเพิ่นเป็นไข้
หายแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปกติทุกอย่างเลยเด้อ นี่ นี่มันก็ลอกตามเด็กน้อย ธรรมชาติ ปกติทุกอย่าง โอเคแล้ว ผิวพรรณเพิ่นถือมาตั้งแต่เกิด <laughs> อาเจนนี่ยังเหลือเบ้าตาข้างนั่นก็ยังอยู่ แต่ข้างนี้ยังน้อยหนึ่ง
ยังน้อยหนึ่ง
ยังอยู่ບ່ອນຮິມຕາ.
ຂ້ອຍເອົາສຳລີອັນນີ້ໄດ້ປັ້ນຫູ ປັດ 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 ປັດໄປ ແຕ່ມັນເລືອດ
ມັນອັນນັ້ນນະ ມັນຍັງໜາຢູ່ ຢ່າມັນ.
ນີ້ແຫຼະ ກິນອີ່ມແລ້ວນະ.
ຫຼັບແວ່ງແຊງ ອາຈີ ອັນນັ້ນເຕ້ ຍິ້ມເວີຍ ສາວງາມເພິ່ນ ຄົນງາມນີ້ຫາແກະຫາແຄະເອົາ ບໍ່ເຮີ້ຍ.
ຄົນບ້ານໂຄກນີ້
ເຈນນີ້
ສອງຄົນ
ມີສອງຄົນນີ້ແຫຼະ ແຄະເອົາ ໂອ້ລູກ ແຄະແງະເອົາ <laughs> ຄົນງາມກວ່າໝູ່ກໍຕ້ອງແຄະເອົາ ພໍໃຫຍ່ກໍເຮັດອຸຍລຸຍຢູ່. ໂອ້ຍ
ຊິຄືກັນນີ້ບໍ່ເວີຍເນາະ ເວີຍກັບບາດອຶ່ງພຸ້ນ
ອັນກະລຸຍກະລຸຍຢູ່ ນຶກວ່າບົ້ງຂົນນັ້ນ ອັນທີ່
ພໍ່ເຈນຍັງວ່າຢູ່
ບົ້ງຂົນ
ອ້ວນຂຶ້ນເຍອະເລີຍ
ບົ້ງຂົນຕົວໃຫຍ່ນະ.
ເພິ່ນຕື່ນວ່າພໍ່ເຈມກະ ແກ້ມມັນກໍແກ້ມມັນເນາະ ໃຫຍ່ຄໍຈົນຢຸດ.
ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍກິນເຂົ້າເນາະ ກິນນົມ
ກິນແຕ່ກິນນົມ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ ປະແກັບປະແກັບ.
ທ່າເພິ່ນຢືດນາງງາມເພິ່ນ ວ້າຍ ຢືດທຶ້ງ ຢືດທຶ້ງຢູ່ແທ້ເອີຍ. ອາເຈົ້າ ຢືດຕາເບິ່ງອີກ ເອີຍ ຄືໄດ້ຍິນເນາະ ເຮັດ ເອີຍ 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 ຂີ້ຄ້ານແລ້ວກໍຢ່າ ກວ່ານອນຊະກວ່າເຮີ້ຍ. <laughs> ບໍ່ ອາເຈົ້າ ຫົວ ໂອ້ຍ ຂີ້ຄ້ານແລ້ວກໍນອນກວ່າ ຊິລີຕາລີຫຍັງເດ້.
ຖູບ້ານໄປ ຖູບ້ານໄປດີ ເອົາໄປ
ໄປວ່າກິ້ງຄລຸມໆ ຄືໄອ້ບິວບໍ່ ໄອ້ບິວກິ້ງຄລຸມໆ ຄລຸມຢູ່ ຄືນດຽວກູເນາະ ເຫຼືອຕາເບິ່ງແຫຼະ ກິ້ງຄລຸມໆ ຄລຸມໆ ຄືໄອ້ບິວບໍ່ຫັ້ນນະ ຂອງແນ່ ເອີ ເຫຼືອຕາເບິ່ງແນ່.
ຟັງຕາມສຽງມັນກໍດີ ຕາມສຽງເຮົາໄປນະ
ເນາະເຈນນີ້. <laughs> ໂອ້ ໄມ່ຢາກໄປເຫຼືອລູກ ໂອ້ຍ ກະໂຕນາງບິວເລີຍ ອັນເບະນີ້
ສຽງ ຄືໃຫຍ່ ເວລາເພິ່ນໄຫ້ດີ ແຕ່ພໍ່ເພິ່ນໄຫ້ດີອະ ສຽງຄືກົບນະ.
ເອີ ຄືອັນງູກິນຂຽດ.
<laughs> ເອົາລະ ແມ່ອ້ວນເຮັດຕື່ນບໍ່?
ງູກິນຂຽດອ່ະ. <laughs> ເອີຍ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ຕາເພິ່ນ ຖ້າເພິ່ນຕື່ນມາເນາະ ຫຼືວ່າເພິ່ນອັນຢາກກິນນົມເນາະ.
ແມ່ນ ຕື່ນນີ້ຄືຢາກກິນນົມ.
ບໍ່ລຸກ ອັນ ບໍ່ລຸກ ບໍ່ເອົາລຸກກໍບໍ່ໄດ້ເດ້.
ຊັກບຶ້ມໆ ແມ່ນທັງ
ຜ້າ ຜ້າອັນນີ້ວ່າບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳກະຕົງກະໂຕ ຢັນຖິ້ມເບິດແຫຼະ ກັບອັນຫຍັງ
ນີ້ເວລາຄ່ຳ
ເວລາເພິ່ນນັ້ນເນາະ.
ກິນອີ່ມຢູ່ ແຕ່ວ່າຄັນດຽວຕື່ນ ຄັນດຽວຕື່ນ ຄ່ຳມາ ບາງເທື່ອອາບນ້ຳຕື່ນມາແລ້ວ.
ເພິ່ນ ເດັກນ້ອຍນີ້ບິດຄີງນີ້ເນາະ ຈົນດຳເນາະ. ວາສະໜາຕອນຍັງນ້ອຍຄືກັນ ຖ້າໄດ້ບິດຄີງນີ້ຈົນແຫຼກັນແຕ້ນຢູ່ ໜ້າດຳເຂົ້າເລີຍ. ເອີຍ ຕຽງນ້ອຍຫົວເລີຍ <laughs> ແຕ່ຕຽງຍິ້ມແປ້ນໆຢູ່ນີ້ ວ້າຍ ແຕ່ຕຽງຍິ້ມແປ້ນໆຢູ່ນີ້ເອີຍ.
ອາລົມດີແທ້
ອາລົມດີແທ້ເຈນນີ້ ວ້າຍ ອັນນີ້ ອໍ ຍິ້ມແປ້ນໆຢູ່ນີ້ ລູກພໍ່ຕຽງນີ້.
ງາມເລີຍ.
ເອີຍ ຈະເຮັດຢູ່ລູຄືກັນ. ໂອ້ຍ ເອົານ້ອງມັນໄປກ່ອນເດີ ຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນໝູຕອນ
ອຶ້ງລຶ້ງຢູ່ພຸ້ນນະ ເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນຢູ່ຫາ ພວກແນ່ ເຈນນີ້ ເຈນນີ້ ເຈນນີ້ເພິ່ນຕາ
ຂາວິວເລີຍ.
ເບິດຕົນເບິດໂຕເຈົ້ານະ ສ່ຳຂານ້ອງວິວອັນດຽວ ສ່ຳໄດ້ຂາເອື້ອຍເຈົ້ານະ ເຈົ້ານະ ເບິດໂຕເຈົ້ານະ. <laughs> ໃຫຍ່ມາຈະອຶ້ງລຶ້ງຄືນາງວິວຢູ່ບໍ່ອັນນີ້ນະ?
ອຶ້ງລຶ້ງບໍ່ນະ ຄືເອື້ອຍຢູ່ດີບໍ່?
ອຶ້ງລຶ້ງບໍ່ເລີຍ ຊິກອດບອດຕິ.
ແລ້ວແຕ່ວ່າເຮົາຢາກນົມແມ່ ຊື້ນົມນຳມາກິນ ເຮົາຊິຄຸຍ
ເສີມ ຄຸຍວ່າຢ່າງຕ່ຳກະຈັກ 3 ເດືອນນະ ເຮົາກະ ພໍເຮົາຊິເອົາອອກ ເຮົາກະໃຫ້ກິນນຳ ໃຫ້ກິນຊ່ອຍກັນໄປຫັ້ນນະ ໃຫ້ມັນລຶ້ງດູດຕົວນັ້ນແດ່ ດູດຂອງແມ່ແດ່ຫັ້ນນະ ຂອງແມ່ມັນກໍໄວ້ໃຫ້ພໍ່ມັນບັດນີ້.
<laughs>
ວ່າເຈນນີ້
ໄມ່
ເອີຍ ພໍ່ເຈົ້າແຍ່ງກິນຢູ່ບໍ່?
ໄມ່ຄ່ະ ເອົາໄວ້ກ່ອນນີ້ ເອົາຄົນລະທີ່ເລີຍ ເອົາໄວ້ກ່ອນເລີຍ.
ເບິ່ງແດງໆໆ.
ໂອ້ຍ ພໍຕຽງມາກະເທື່ອຈົນເດິກເລີຍ 4 ທຸ່ມ 5 ທຸ່ມເລີຍ ແຕ່ກໍນອນຕື່ນໜຶ່ງສອງຕື່ນເລີຍ
ເນາະ ຢູ່ອັນ
ມີອຽດລົງ ບາງເທື່ອເພິ່ນເຂົ້າໄປກະພຸ້ນ ຕີ 2 ຕີ 3 ຕີ 4 ແລ້ວ.
ເຮົາຊິຕື່ນແລ້ວຕິ
ເຮົາຊິຕື່ນແລ້ວ. ມີໄດ
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເວົ້າອີສັງເດ້.
ເຫັນດູ ເຫັນດູ.
ໂອ້ ໂອ້ຍ.
ແມ່ ແມ່ ຂີ່ເລີຍ ມື່ນຕື່ນໄປເລີຍ.
ເພິ່ນ
ເອີຍ
ແລ້ວກໍຢູ່ຖື
ຕາເກັ່ງແທ້ນີ້. ບໍ່ໄດ້ເຫັນหรอก ວ່າໄປຊື່.
ເວົ້າອັນຫຍອກເພິ່ນ.
ໄຫນ ໜ້າບູດແນ່ ໜ້າຫົວແນ່.
ທາງນີ້.
ໂອ້ ໂອ້
ໂອ້ຍ
ເອີ ເກັ່ງໆ.
ພໍແລ້ວອາບນ້ຳນັ້ນ.
ແລ້ວໄດ້ທັນໄດ້ອາບນະ.
ຖ້າເຂົາບໍ່ຢ່າພຸ້ນ ຖ້າເຂົາຢ່າພຸ້ນແຫຼະ. ຄ່ຳແລ້ວເນາະ ແມ່ອ້ວນກໍຊິເມືອແລ້ວ ບັດນີ້ຢ້ານຜີ ລົງທາງເຮືອນແມ່ອ້ວນຊະ. <laughs>
ຢ້ານເນາະ.
ຢ້ານເດ້ເນາະ. ຄືນຕາຢືດທຶງທຶງເອີຍ ນາງງາມເອີຍ. ອ້າວ ເຮັດຄັກແທ້ນະ. ແຕ່ວ່າອັນ ແຕ່ນ້ອງເຈນນີ້ນີ້ເຊົາໄວເນາະ.
ແມ່ນ ເຊົາໄວກວ່າອື່ນຢູ່.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດເດືອນນີ້ນະ ກ້ຽງເບິດເດ້.
ຄືວ່າ
ແຕ່ວ່າ
ນັ້ນນະ
ອັນຕອນເປັນແຜ່ນບໍ່ຊົງຊິເຊົາໄວເນາະ ແບບເລິກ ເລິກໄດ້ແບບເລິກແບບ
ເອົາເບິ່ງຂໍ້ນີ້.
ເອີ ເບິ່ງຕາມຂໍ້ຕາມຫຍັງມັນນະ ແບບ
ເບິ່ງນີ້ວ່າທີ່ມັນເລິກນະ
ເລິກແບບຈົນແບບວ່າ
ຈົນຊິຂາດເນາະ
ຄືເລືອດຍິ້ມຫັ້ນນະ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ຈົນຊິຂາດເລີຍປ້າລຸງເອີຍ.
ແບບເວົ້າງ່າຍໆ ກິ້ວເຖິງກະດູກເລີຍຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າ
ຄືວ່າຕອນນ້ອງບິວນະ ເຮົາບໍ່ຈັກຢາເດ້. ຈັກຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາຊື້ມາທາເປັນພວກຄຣີມບຳລຸງທຳມະດາ. ອັນນີ້ເປັນຄຣີມແບບຢາ ເປັນຢາ ເປັນ
ຄັກຢູ່ ເຊົາເສີຍເນາະ.
ແຕ່ລະຢາຂ້ອຍໃສ່ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຄືວ່າເປັນແຜເປັນຫຍັງ ກໍວ່າແບບຢ່າງອື່ນທີ່ວ່າເຊົາຈັ່ງມາເປັນຂີດຂີ້ກ້າງນີ້ນະ.
ດຽວຂ້ອຍຊິເອົາເມືອລອງເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິເອົາເມືອທາສິວ <laughs> ລອງເບິ່ງໂຕນີ້ ນັ້ນເອົາໄວ້ໃຫ້ເຈນນີ້. ນ້ອງບິວນັ້ນແຄະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຄະແນ່.
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ທາເນາະ ຖ້າວ່າທາຂ້ອຍວ່າມັນ ເພາະວ່າຄໍເພິ່ນແດງໆນະເນາະ. ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ທາໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະເພິ່ນທາຢາກໍຊ່ຳລາກຄໍໄປຂະ ດີ້ນອາດຄວັດໃຫ້ກວກເຂົ້າ ກັບອັນເຊັດໜ້າ.
ກັບເຊັດໜ້າເຊັດຫຍັງບໍ່ໄດ້.
ປວດໂພດແຕ່ໃດມາເນາະ ແຕ່ຍັງນ້ອຍເນາະ.
ແຕ່ນ້ອຍ.
ອ່ານ
ແຕ່ແຂ້ວເພິ່ນຊິງາມບໍ່?
ເອີ ຍິ້ມເວີຍ ຫົວຂວັນເອື້ອຍກໍເປັນນະນີ້.
ຊັ້ນແຂ້ວເພິ່ນຊິງາມບໍ່ ເອື້ອຍບິວນະ?
ເອີ ເອື້ອຍນ້ອງກໍຍິ້ມແປ້ນໆເດ້.
ແປງຟັນມີແຕ່ຮະ
ເບິ່ງແປງສີຟັນເດ້ຕິ
ສຳລັບຢູ່ເລີຍນີ້
ສີນັ້ນສີນີ້ຕິ ຢາສີຟັນກໍສີນັ້ນສີນີ້.
ບໍ່ ຕອນຢູ່ເຮືອນໃນນີ້. ແປງນີ້ ໂອ້
ຫຼາຍສີເດ້ ຂອງເພິ່ນເລືອກເອົາໄດ້ ແລ້ວກະສີແລ້ວກໍເຮັດຕັ້ງງອກໄດ້ນະ.
ມີທັງກົບ ມີທັງ
ເອີ ເອີ ຕົວໂທລະສັບໃຜ?
ຢູ່ແຖວໃດວະ?
ດີວະ?
ຢູ່ແຖວນີ້ບໍ່?
ຜູ້ຟັງ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ ຂອງເຮົາຊະເນາະ. ໂອ້ຍ ລູກຊາຍຈ້ະ. ຮັລໂຫຼ ວ່າຈັ່ງໃດລູກ?
ຢູ່ໃສ?
ເຮືອນນ້ອງບິວ.
ຮັລໂຫຼ.
ເອີ ຮະ?
ຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ເດ້.
ເອົາຂະໜົມຫຍັງ?
ເອົາຂະໜົມບັກ ຄັນຈັກບໍ່ກະແມ່ ອັນຄືຂະໜົມເຈົ້າຊື້ມາໃຫ້ເຮົາ ອັນຖົງໃຫຍ່ໆນະ.
ຂະໜົມຖົງໃຫຍ່ໆ ເຈົ້າກໍເປີດເບິ່ງຕິ.
ໃຊ່ລະ.
ຄືຊິເອົາຖົງໃຫຍ່ແທ້ ໃສ ແບບໃດ? ຮະ? ອັນນີ້ບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ.
ໃສ?
ມັນເບິດແລ້ວ.
ໃສ? ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເບິດ ບໍ່ໄດ້ເບິດ.
ເດ້ ອັນນີ້ນະ.
ອັນນີ້ເຫລອ?
ເອີ.
ໝາກເລັ່ນນີ້ບໍ່?
ໃຊ່ແລ້ວ.
ໂອເຄ ຖົງໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ດຽວແມ່ເມືອລະ.
ເອີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ມືດໄດ້ ມືດໄດ້.
ໂອເຄ ແມ່ກໍຢ້ານຜີຄືກັນ.
ເອີ.
ວາງແລ້ວລູກ. ເອົາຂະໜົມເມືອໃຫ້ນ້ອງສາທິດກ່ອນ 17,000 ເນາະ ບາດນີ້. ມືດໄດ້ ມືດໄດ້ລູກວ່າ ລູກຢ້ານແມ່ຢ້ານຜີໄດ້. <laughs> ມືດໄດ້ ມືດໄດ້ວ່ະ ໂອ້ຍ. ຊື້ຖົງໃຫຍ່ກິນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າ ຮະ? ເອົາຫຍັງເຂົາຂຽນ 17 ຂຶ້ນແລ້ວນີ້ 17,000 ນີ້ເດ້.
ນັ້ນນະ ຢ່າໄປນຳ
ມັນບໍ່ໄດ້ຢາເດ້ຫະ. ໂຕ 15 ກໍມີ 17. ເອົາ ປະຕູຢູ່ໃນຫ້ອງນີ້ບໍ່ຊະ? ຖົງໜຶ່ງ 17 ບໍ່?
ຈ້າ.
ເອົາຕັງໄປ.
ເອົາມາ ດຽວຄົນເອົາເອງນະ. ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົາ
ໄມ່ເອົາເຫລອ? ໂອ້ ໂອເຄ.
250
ໂອ້ຍ ເງິນຊິສິ້ນເດືອນຢູ່ບໍ່ນີ້? ໄປ ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ສາວທອງກະຊິຈົບຄລິບໄປແລ້ວ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວທອງຄືເກົ່າເນາະ. ໄປແລ້ວເດີ ສະບາຍດີ ໂດຍ.